สวัสดีครับพบกับ Car Culture Thailand ในช่วงรถดีชี้เป้านะครับ วันนี้ผมอยู่กับ BMW E30 ที่แต่งในสไตล์ AC Schnitzer 2.7 ครับ เอานะตอนนี้ผมก็อยู่ในตัวของ E30 นะครับที่แต่งในสไตล์ของ AC Schnitzer นะผมอยู่กับคุณรัฐเจ้าของรถนะครับ สวัสดีครับคุณรัฐครับ
ครับ สวัสดีครับ
คุณรัฐครับเล่าให้ฟังหน่อยนะครับรถคันนี้เนี่ยทำอะไรมาบ้างฮะ
คันนี้เป็นคันที่ 2 ของผมเนาะผมคันแรกเป็น E30 เปิดประทุน คันนี้ก็ได้แรงบันดาลใจมาจาก AC Schnitzer นะครับ ตอนนั้นเราก็คันแรกเราก็แต่งเป็น Alpina เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันก็โหลเนาะไม่ค่อยมีใครเล่น AC เท่าไหร่ช่วงมงนั้น ก็ลองศึกษาหาข้อมูลดูก็ AC ก็มีเครื่องเนี่ยเขาเป็น step 2007 นะครับ ก็คือเครื่อง M20 ก็ฝาบนเนี่ย จะใช้ 2005 ส่วนท่อนล่างเนี่ยจะเป็น 2007 นะครับ
ตัวนี้เขาเรียกว่าเครื่องอีต้า
ต้าเนี่ยทาง BM เขาทำออกมาตอนนั้น ในยุคที่เป็นน้ำมันแพง เขาก็เลยทำรถที่เป็นเครื่อง
อ่า
2007 ที่เป็น torque สูง แต่ฝาเนี่ยเป็นฝาประหยัดพลังงานนะครับฉะนั้นก็เน้นขับขี่ในเมืองออกตัวดีแต่ไม่แรง
อ่า อ่า
แต่เนื่องจากทาง AC เนี่ยเขาก็มองว่าถ้าเอา 2007 ตัวเนี้ยมาประกบกับ 2005 แล้วก็ได้ camshaft ของ AC ไปก็จะแรงขึ้น อันนั้นคือ step ของ AC เขา
อ่า
แต่คันนี้เนี่ยสิ่งที่ไม่เหมือนของ AC ก็เป็นตัว camshaft ที่ยังไม่ได้มีการ modify เข้าไป
อ๋อแล้วตัวนี้ใช้แคมของอะไรฮะ
ก็เป็น cam ของ BM เลยครับ
อ๋อ
ของ 2005 เลยใช่ครับ
เอ
ก็สิ่งที่ได้ก็แรงม้าน่าจะว่า190 ม้าอะไรฮะถ้าปกติ 2,500ก็ประมาณสัก 170
อ่าเพราะตอนขับอยู่นี่ก็รู้สึกว่ารถมันมีแรงนะ
ฮะฮะ
แล้วก็คันนี้ก็ใส่เป็นเกียร์ออโต้
ใช่ครับ
เป็นออโต้ตรงรุ่นเลยป่ะฮะ
ใช่ครับ
โอ
ตัวนี้ก็เป็นเกียร์ไฟฟ้า
้ มีปรับนี่ด้วยนะ
ใช่ฮะ
โหมดสปอร์ตโหมดอะไรด้วย อันนี้อยู่ในโหมดสปอร์ตใช่ไหมฮะโอเค เดี๋ยวจะลองอัตราเร่งกันดูหน่อยนะ อันนี้จาก 20 เลยนะ เดี๋ยวลองเร่งดูนะฮะ นี่100แล้วนะเนี่ย แหมไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาใช้ได้เลย กับรถที่มีอายุ อันนี้มัน 30 กว่าปีแล้วเนาะใช่ไหมรถรุ่นนี้ปีอะไรนะฮะ
E30 มันมีไฟท้าย2ชั้น3ชั้นอะไรอย่างเงี้ย
ตัวนี้เป็น generation ที่ 2 ละ
คันนี้3 ชั้น ใช่ครับคันนี้เป็น Gen 2
อันนี้เป็น minor change ละ มี อายุอยู่ในช่วงยุค 90 ตอนต้นละ
ครับ
เสียงเครื่องเงียบทีเดียว
ได้ ครับ
เรียกไหลปื๊ดเลย
ฮะ
ลื่นทีเดียวตอบสนองรวดเร็วทันใจ
เพราะคันนี้ตอน ฮะ คันนี้เครื่องเนี่ยผม overhaul ใหม่ด้วย
ฮะอ๋อ
ใช่เพราะว่าตอนที่ผมทำในตัว2005กับ2007เนี่ยก็ถือ
ฮะ
โอกาสในรื้อเครื่องแล้วก็ overhaul fit ใหม่หมดทุกชิ้นเลยครับ
อ๋อช่วงล่างก็เงียบนะ
ครับ
นี่คือเก็บช่วงล่างมาดีทีเดียวเลยช่วงล่างดี
คันนี้ได้เป็นโช้ค Koni ฮะ
อ๋อนี่ใส่โชโคนี่มา
Koni ซึ่งเป็น
อ๋อ
Koni ที่ปรับ แข็งอ่อนได้ด้วย ครับก็จะม
BM กับ
ี
Koni เข้ากันนะ แล้วสปริงเป็นของอะไรฮะ
ของ Koni ทั้งเซตเลยครับ
โอ้คนที่ทั้งเซตเลย
ใช่ครับใช่ครับเป็นชุด kit ของเขาทั้งเซตเลย
สมัยก่อนนี่ เขาก็เล่น Koni กันนะ
ฮะ
สมัยนี้นี่เวลาแต่งก็ Koni เหมือนก็จะหายไปจากตลาดแล้วเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็จะเป็น Bilstein
อ่าฮะ
เป็น H&R เป็นอะไรอย่างเงี้ยสมัยนะสมัยนี้นะ
AW อะไรเงี้ยใช่ครับ
แต่สมัยก่อนนี่
ใช่ครับ
Koni เลยช่วงล่างดี ไม่มีเสียงกุ๊กกักกุ๊กกักให้รำคาญนะแต่ว่า bush ทุกอย่างเนี่ย แน่นดีหมด
ครับผม ครับผมเปลี่ยนใหม่หมดแล้วฮะ
เปลี่ยนใหม่หมดเลย
รถเจ้าของอู่ถ้าไม่เปลี่ยนไม่ได้ครับขายขี้หน้าเขา
<laughs> โอ้วิ่งดีวิ่งดี ไหนเล่าเรื่องอู่หน่อยได้ไหมครับเผื่อคนจะมีคนสนใจ
ครับผมก็อู่ของเรานะฮะชื่อ SCG Performance นะครับ ก็หลักๆก็ทำพวกรถยุโรปแต่ก็จะเน้น BM เป็นหลักนะครับเพราะเนื่องด้วยส่วนตัวผมก็เป็น
อ๋อ
Bimmer นะชาว Bimmer
อ่า
ก็ชอบ BM แล้วก็เก็บสะสมไว้แล้วก็เขาเรียกว่าก็มีหลายคันอยู่เหมือนกันนะครับ
ฮะฮะ
คราวนี้ก็หลังจากที่เราเล่นรถเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราหาอู่ที่ทำรถดีๆไม่ได้
ฮะ
ก็เลยคุยกับน้องๆทีมงานเพราะเดิมจริงๆอะผมอยู่ในวงการพวกติดตั้งแก๊สรถยนต์
นะ
คราวนี้ตอนนั้นก็ติดตั้งแก๊สรถยนต์ก็เริ่มวายไปก็คุยกับทีมงานน้องวิศวกรหลายๆคนว่าเอองั้นเรามาทำอู่ดีไหม
อ่า
เพราะว่าในกรุงเทพในอะไรก็อู่ดีๆก็มีน้อยแล้วก็ ส่วนมากถ้ามีก็คิวยาว เราก็เลยว่าโอเคงั้นเราเอาความรู้ความสามารถที่เรามีในการบริหารจัดการเนี่ยเข้ามาช่วยตอบโจทย์ทาง
อ่า อ๋อ
ลูกค้าครับก็ตอนนี้ก็ทำมา 5 ปีแล้ว แล้วนอกเหนือจากอู่ที่ทำเครื่องทำช่วงล่างทำทั่วๆไปเนี่ยก็มีอู่สีด้วยนะครับ
นะ
อันนี้เราก็ใช้ชื่อแบรนด์
ฮะ
SCG Car Body นะครับ ก็มีทั้งซ่อมสีด่วนนะครับทำในวันก็ได้ถ้าเป็นแผลเล็กๆ
อ๋อ
หรือว่าจะเป็นขนาดกลางขนาดใหญ่เนี่ยเราก็มีรองรับได้ทั้งหมด
โอ้
ก็มี 2 สาขาที่วิภาวดีกับที่ลำลูกกาคลอง7
เดี๋ยวเรากลับมาที่รถของเราคันนี้อีกทีหนึ่งนะฮะ จริงๆเองไอตัว E30 นี่เป็นรถที่ผมขับไม่ถนัดนะไม่รู้ด้วยอะไรไม่เคยมีใครขับถนัดเลย
ครับ
นะแต่เรื่องของคนส่วนใหญ่ที่เขารูปร่างปกติเนี่ยเขาว่าขับถนัด <laughs> ไอ้ผมมันไม่ปกติเองตัวมันใหญ่ขามันยาว
ครับ
นะฮะ interior ต่างๆนี่แต่งเป็น AC เลยนะผ้า AC เลยใช่ไหม
นี่ผ้า M ฮะ
อ๋อนี่ผ้า
ครับ
M โอเค
ใช่ครับ ก็เป็นฮะ
ลาย จะเป็น M Classic
ใช่ครับ
คือตัวที่เป็นสีน้ำเงินมันไม่ใช่สีน้ำเงิน
ครับ
มันคือสีม่วงใช่ไหม
ครับ
โอเค
ก็คันนี้มีเขาเรียกมีสองกลิ่นอายผสมกันอยู่
ฮะฮะ
ก็ข้างนอกแล้วก็การแต่งเนี่ยเป็นสไตล์ AC แต่ถ้าเป็นภายใน
อ่า
interior นะก็จะเป็นพวกM นะครับ
สาย M นะ
เบาะนี่ก็จะเป็น Recaro M ของเขานะครับ
อ๋อ อ๋อ
M3 ครับผม
อ๋อนี่บอกได้คาโร่เลยเดี๋ยวเวลาปรับเนี่ยมันใช้ปรับที่หมุนฝั่งนี้ใช่ไหม
ครับ หมุนหมุนฮะ ฮะจริงๆหมุนได้สองฝั่งเลยครับอาจารย์ใช่ครับอ่า
อ๋อเหรอ โอเค อ๋อเป็นหมุนปรับละเอียดโอเคโอเคโอเคเออค่อยขับถนัดขึ้นเมื่อกี้บอกตั้งไปหน่อย
ใช่ ใช่ไหมฮะ ฮะ
โอ้คันนี้นี่
เดนอนฮะ
ติดตอน Denon ตัวนี้เป็น Denon ตัวเจ๋งสมัยก่อนเลยนะ
ใช่ DCT R1
DCT R1 นี่รุ่นนี้รุ่นอย่างหรูเลย
ใช่ครับ เป็นรุ่น CD แล้ว
CD นะไม่ได้ตรงยุคนะอันนี้ใหม่กว่า
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นี่เป็นอยู่ในยุคของ E36
ครับครับ
ของดีละ
ฮะ
ตัวนี้คือถ้าใครเป็นพวกสายที่ยังสะสม CD นะก็มีให้เล่น
ครับ
แต่ถ้าอยากจะให้ตรงยุคจริงๆต้องไปหาเทปมาเล่นนะ
ก็คันนี้ล้อก็เป็น AC เขาเรียกว่า 3 ชิ้นครับ
3 ชิ้นใช่ไหม ล้อ3ชิ้นเลย
ไทเขาเรียกไทวัน3ชิ้น
อันนี้กี่นิ้วนะ16
17 17 นิ้ว
โอ้ 17เหรอโอ้ใหญ่นะเนี่ย
17ครับ ครับผม
ใหญ่สำหรับรถยุคนั้น
ใช่ครับจริงๆก็คัน ตัวนี้มันเป็น5รู120
อ่า
แต่ของ E30 เนี่ยจะเป็น4รู100
อ๋อ
อันนี้เราก็มี
คือนี่คือแปลงดุมมาแล้ว
ใช่ครับใช่ครับก็คือเอาดุมE36
อ๋อ
เนี่ยมาสลับแล้วก็ใช้ล้อตรงรุ่นของ E36
มีหน้าอะไรเลยเป็น17นิ้ว
ใช่ครับใช่
เพราะใน generation ของรถรุ่นนี้เนี่ยมันไม่มี17นิ้วอะ
ไม่มีครับพี่จะเป็นส่วนมากจะเป็น 15 16
นะอันนี้ก็คือมันก็จะดูอลังการขึ้นมาหน่อยเต็มๆแล้วผมเห็นสังเกตเห็นว่าตัวขอบหน้าต่างเนี่ยเป็นสีดำล้วน
ใช่ครับ ครับ ครับ
เขาเรียกแบบ Shadow Look ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
นะไฟหน้าก็เป็น ไฟแบบ
สโมก
smoke
ใช่ไฟหน้าไฟท้ายเป็นแบบสโมกใช่ครับ
ไฟท้ายก็ smoke นะคือ accessory ทั่วๆไปเนี่ยเป็น AC Look สมบูรณ์แบบ
ใช่ครับ
นะแบชก็เป็น S3 2.7 หล่อเลย
ครับ
และกำลังเครื่องยนต์นี่ก็ไม่ใช่ขี้ไก่เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องอายเวลาขับไปว่าจะไปโดนใครก็สวนกันง่ายๆ
ครับ อ่า
แต่เนี่ยถ้าไปโดนพวก VTEC ก็ปล่อยๆเข้าไป
ใช่ครับ
<laughs> VTEC ตัวแรงๆก็ปล่อยๆเข้าไป เราก็แอร์เย็นเพลงเพราะแต่เปิดเพลงไม่ได้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
ใช่ <laughs>
ใช้ได้ใช้ได้
ถ้าเปิดห้องเครื่องมีความพิเศษอีกอันหนึ่งครับอาจารย์
โอ้
ก็จะมีฝาครอบวาล์วที่เป็นของ AC ด้วย
โอ้
ใช่
คนที่เขาชอบเล่น E30 เนี่ยเขาชอบความเรียกว่า directness ของมันใช่ไหมความตอบสนองอย่างตรงไปตรงมาคม
ครับ ใช่ครับ
คือถ้าเป็นพวก E36 มันก็จะ soft กว่านี้
ใช่ครับ
แต่ถ้าใครเล่น E30 ก็ต้องชอบความคม ความเหมือนโกคาร์ท
ใช่ครับ
ถึงจะเป็นพวงมาลัย power แต่ก็ได้ความรู้สึกที่คมนะ
ผมชอบพูดเล่นกับเพื่อนๆว่าเป็นรถเอาไว้ตรวจสอบพื้นผิวถนนก็ดีฮะ
เออเพราะรู้สึกหมดเลย
รู้สึกหมดเลยฮะหลุมอยู่ตรงไหนอะไรมียังไงฝาบ่อตรงไหนนี่เราเก็บได้รายละเอียดได้หมดครบเลยฮะ
รู้สึกหมดเลย อืมอืม
ของต้องมีทุกอย่างนี่มีหมด
อ่า
อย่างไอกระจกมองหลังนี่ก็เป็นตัวเขาเรียกว่ารุ่นมีแบบ map light
อ๋อนี่มีไฟด้วย มีไฟอยู่ตรงนี้นะ
ใช่ครับ พวกรุ่นโตท็อปก็จะมาให้มาด้วย
อ๋อโอ้ยมีอันนี้เป็นสัญญาณเตือนว่ามีอะไรต้องทำบ้างนะ
ใช่ฮะเขาเรียก
เนี่ยเขาเตือนว่า engine oil
on board on board control ฮะ
on board control
ผมว่า BM นี่เขาให้ความเอาใจใส่ในเรื่องพวกนี้มากฮะรถ 30 ปีเนี่ย
ใช่
on board เขายังถูกออกแบบมาตั้งแต่สมัยนั้นละ
ใช่
ใช่ไหมฮะดูว่า
มันก็จะล้ำๆหน่อย
ใช่ครับใช่ครับคันนี้พวกคอนโซลข้างในเนี่ยยัง
เออ ไม่แตกไม่แตกไม่แตกดูดี
ไม่แตกครับไม่แตก สวยงามฮะต้องเรียกว่า ดูแลรักษาและบำรุงไอ้บูรณะมาอย่างดีแล้วเรียบร้อย
นะ โอเค
ก็คนได้รถไปก็เอาไปใช้ได้เลยครับ
คือเรียกว่าเอาไปใช้ได้ทันทีนะขับดีเลยล่ะ
ครับ
ขับดีเลยนะ เบาะเบิกก็นั่งสบายดี ถ้าคนตัวเล็กกับผมหน่อยหนึ่งเนี่ยก็จะนั่งได้เป๊ะพอดีเลยไอ้ผมก็ตัวใหญ่ แต่ที่เบาะนี่ตรงนี้ยืดได้ป่ะข้างล่างเนี่ย
เออได้ครับได้ครับมันเป็นชักน่อง
อ๋อ
ครับ ก็จะช่วยในการแบบว่าให้สบายมากขึ้นเวลานั่งขับยาว
ครับ อันนี้ก็ถึงช่วงสำคัญของรายการแล้วนะฮะ รถคันนี้คุณรัฐจะขายเท่าไหร่ครับ
ๆก็700,000ครับ
700,000ต่อรองได้ไหมฮะ
ได้นิดหน่อยครับว่าช่วงยุคผมทำนี่ต้องพูดตรงๆว่า E30 อะไรแพงมาก
เออ ตอนนี้มันฮิตนะ
แพง โอ้แพงมากแพงแพงทุกชิ้นเลยฮะ
รถมันฮิตนะ แล้วถ้าจะติดต่อนี่ 083-227-9000 นะฮะ ก็รองราคากันได้นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวก่อนที่จะปิดรายการ เดี๋ยวขอแวะไปดูในอู่หน่อยได้ไหม
ได้ครับยินดีเลยฮะ
นะ ก็จะได้อยากจะรู้เหมือนกันว่า อู่คุณรัฐเนี่ยเขาทำรถแนวไหนอะไรยังไงบ้าง นะ เพราะว่ามีรุ่นน้องเนี่ยในทีมเนี่ยที่ถ่ายรายการเนี่ยเผื่อจะซ่อมสี <laughs> นะ โอเค เดี๋ยวเราตัดภาพเข้าไปในอู่เลยครับ
ได้เลยครับ
เดี๋ยวคุณรัฐลองเล่าถึงในเรื่องของอู่ของที่นี่หน่อยสิครับว่ารับงานประเภทไหนบ้าง
ครับ ก็ของเรา ประเภทขอบเขตงานก็มี3อย่างนะครับซ่อมสร้างสี
อ่า
นะครับซ่อมก็คือรถที่ใช้งานทั่วไปนะครับก็เข้ามาซ่อมเครื่องซ่อมช่วงล่างซ่อมอะไรอันนี้ก็คือเราก็ดูแลให้
อ่า ฮะ
แล้วก็สร้าง
อ๋อ ซ่อมนี่คือ
ก็ ไม่
ซ่อมทุกอย่างเลยเครื่องยนต์กลไกต่างๆ
ครับ
ซ่อมได้หมดเลย
ได้ครับซ่อมทั่วไปได้หมดครับ
อ๋อ มีห้อย
ครับ
กี่ตัวเนี่ยหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวโอ้
ห้าหกตัวฮะด้านหลังเลยอาจารย์
ห้าตัว อ๋อมีโอ้มีห้อยตั้งหกตัวนะ
ใช่ครับเราแต่ทั้งหมดมี
โอ้รับงานได้สารพัดเลย
14ช่องซ่อมครับ
14ช่องซ่อม
อันนี้
14ช่องซ่อมนะ
<laughs>
พูดไม่ถูกเออ14ช่องซ่อมนะ
ฮะ
ไม่ใช่14ซ่องนะ
ฮะฮะฮะ แล้วก็ ขอบเขตที่2นะครับก็คือสร้างก็คือพวกรถ
ฮะ
restoration
อ๋อเรา restoration ด้วย
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
รถที่แบบ มาเป็นซากเนี่ย
ใช่
สร้างได้เลย
ได้ครับได้
อ๋อ
เราเขาเรียกมาเติมเต็มความฝันของลูกค้าให้
อ่า
บางครั้ง รถแบบว่าลูกค้ามีภาพจำตอนเด็กๆไม่มีปัญญาซื้อตอนนี้
อ่า
ไปได้มาแต่ก็สภาพไม่ดีเน่าๆมาอย่างเงี้ยเราก็ช่วยปลุกผีขึ้นมาได้นะครับ
โอ้ อ่า
อันนี้คือ
อ๋อนี่เป็นหมอผีด้วยเหรอฮะ
หมอผีนะข้ามคนฮะข้ามคน
อ๋อ
อันนี้คือสร้างนะครับส่วนสุดท้ายคือสีเรามีอู่สีของเรานะครับ
โอเค อ่า ครับ อ่า
ก็มีที่เล่าไป2สาขาวิภาวดีกับที่ลำลูกกา
อ๋อ
ก็ทำทั้งสีด่วนได้ทำทั้งเขาเรียกว่าพวกรถชนหนักก็ทำได้นะครับ
อ๋อ โอเค
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเล่าเรื่องรถต่างๆที่มีอยู่นี่นี่คือ ซ่อมสร้าง
สี
สี
ฮะ
โอ้โหไม่พูดไม่ออกเลย นี่ไม่พูดคล่องหนึ่งซ่อมสร้างสีนะฮะ
ซ่อมทางสี
เราลองมาดูคันนี้คันนี้นี่มาใน condition ไหนคันนี้
อันนี้เป็น M5 นะครับ
อ่า
ก็เป็นรถย้ายของนะครับ
มาจากคือเป็น M5 เป็นซีรีส์5ธรรมดา F10 ธรรมดา
ใช่ครับ
แล้วเราก็เอามาสร้างเป็นรถคันนี้ขึ้นมา
เอา ใช่ครับเอา M5 ที่หัวท้ายตัดมา
อืม
ซึ่งถ้าได้ของคือสภาพคันนี้คือของครบ ฉะนั้นถ้าเราได้ของหัวท้ายตัดมาเนี่ยมาใส่ในรถปุ๊บเนี่ยคือระบบสมบูรณ์เต็มระบบ
อืม แล้วตัวถังนี่เขา spot ต่างจากพวกซีรีส์5ธรรมดาไหมถ้าเป็น
ถ้าเป็น
M5
M5 จะไม่ต่างครับแต่ถ้าพวก M3 จะต่าง
อ๋อ อ๋อ M3 นี่จะโหดกว่าต้อง spot เพิ่ม
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
เพราะด้วยความที่รถ4ประตูด้วยเพราะ M5 เป็นรถ4ประตูถูกไหมฮะ
อ่า
นั้นการที่ซีรีส์5เนี่ยก็การ spot การอะไรความแข็งแรงก็ได้ตั้งแต่แรกมาอยู่แล้วใช่ครับ
อ๋อโอเค
ใช่ครับ
แล้วพวกในสายฟงสายไฟก็ต้องยกของไอ้ M5 มาหมดเลย
ทั้งลำครับ
อ๋อ
ทั้งทีมงานเราทำเนี่ยก็คือแทบจะเหมือนเอารถ M5 มาแล้วก็มาคลี่ของออกมาระเบิดของออกแล้วก็โยกเข้ามาใส่
แล้วคันนี้เนี่ยจะขายด้วยไหม
นั้นของทุกชิ้นจะ ครับผม ขายครับขายครับ
โอเค สัปดาห์หน้ามาถ่ายเลย <laughs> มีคันไหนเนี่ย
สัปดาห์หน้า
ซ่อมอย่างเดียวไหม
มีครับคันนี้ครับ
คันไหนฮะ
F10 เนี่ยครับ
เอา F10 คันนี้ซ่อมอย่างเดียว
คันสีทอง ใช่ครับรถลูกค้า
โอเคโอเค
ก็จะมาพวกเปลี่ยนช่วงล่างผ้าเบรกจานเบรกเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับดูแลทั่วๆไปเนี่ยอันนี้เราทำให้ลูกค้าเป็นปกติอยู่แล้ว
อ่า อ๋อ
นะครับพวกสร้างก็คล้ายๆคันนี้นี่ก็
นี่ก็คันนี้เป็น E36 นะ
E36 S3
จะมาทำเป็น M3
ใช่ครับ
นะ
อันนี้ก็เราก็สร้าง
แล้วงานสีคันนี้คือพ่นใหม่หมดเลย
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ เป็นสีเรียกว่าอะไรนะ Techno Violet
ใช่ครับใช่ครับคันนี้ก็ ลูกค้ามาจากเชียงใหม่นะฮะ ก็ลูกค้ามี pain ใช่ครับลูกค้ามี
โอ้
pain ว่าที่เชียงใหม่หาที่ที่ทำ อู่ BM ทำดีๆทำ restore ทั้งคันไม่ได้ ก็ติดต่อผ่านรุ่นพี่ผมมานะครับก็เราจัดงานให้ทำสีที่นี่ประกอบรถที่ทั้งหมดนะครับ
อ๋อ โอเคถ้า คนเขาดูรายการเราแล้วก็สนใจเนี่ยติดต่อคุณรัฐได้ที่เบอร์อะไร
เบอร์ผม
เพื่อจะซ่อมรถเนี่ย
ได้ครับเบอร์ผมนะครับ0898855989นะครับ989 ใช่ครับ
0898855989 เบอร์จำไม่ยากต้องรีบจดนะฮะ 0898855989 นะครับ
8855989 ได้
คุณรัฐครับเราก็พูดกันมาสักพักหนึ่งนะฮะตอนนี้เรามีรถตัวอย่างนะฮะมาให้คุณรัฐตีราคาค่าซ่อมสี
อันนี้รถของหนอนเองนะฮะ
ผ่านอะไรมามั่งวะ
อันนี้ไป
เดี๋ยวมาเดินดูรอบๆเดินดูรอบๆให้คุณรัฐตัดสินใจก่อน
ครับ ผมว่าน่าเอาเครื่องออกแล้วไปทำเป็นปะการังเทียมนะฮะ
ปะการังเทียมนะฮะ
น่าจะเหมาะกว่าน่าจะเหมาะกว่า
ว่ามีอะไรหายากอยู่
ใช่ฮะ
ตรงไหนฮะ
นี่ฮะยางขอบประตูเนี่ยถ้าเป็นของ original ของ BM เลยนะฮะก็จะมาเป็นยางมาพร้อมกับสักหลาด อันนี้สักหลาดถ้าจับผิวสัมผัสยังฟูๆนะฮะ เหมือนขนหมานะฮะ นี่คือของแท้แพงมากครับ เบิกใหม่ต้องมี 30,000 กว่าตอนนี้
30,000 กว่าแล้ว
เฮ้ย
จริงฮะ
จริงเหรอ
ฮะคือทำรถนี่เมียห้ามรู้ค่าใช้จ่าย
ตาย อ๋อแล้วตอนเบิกงบบอกเมียบอกเท่าไหร่ฮะ
3,000 5,000เลย ก็จะฝากบอกคนที่จะเล่น E30 นะครับถ้าจะปั้นถ้าสายปั้นนะฮะบอกคำเดียวฮะ อย่าคิดครับวันนี้แพงมากครับ เพียงแค่มาซื้อคันนี้ จบฮะเพราะว่าคันนี้ปั้นมาแล้วเจ้าของโดนมาแล้วฮะเจ็บมาเยอะครับ
โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ Car Culture Thailand นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณรัฐมากๆนะครับที่แนะนำอู่นะครับ SCG Performance นะฮะ ให้เราได้รู้จักกันนะครับว่าถ้าใครสนใจงานซ่อมสร้างและงานสีนะครับก็ติดต่อคุณรัฐได้เลยนะครับ
ครับผม
พบกันใหม่กับ Car Culture Thailand ในช่วงรถดีชี้เป้านะครับ แล้วเรามาดูกันว่าตอนหน้าจะเป็นอะไรผมบอกใบ้ให้เลยรถคันนั้นแหละนะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ